สวัสดีค่ะ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ็ม ซี แหวนทำหน้าที่พิธีกรงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส อยู่ที่บ้านเจ้าสาวอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าสาวคุณบี ด้านเจ้าบ่าวคุณบิ๊กค่ะ ครอบครัวของทั้งคู่เป็นครอบครัวที่มีธุรกิจส่วนตัว ปลูกสวนทุเรียนทำทุเรียนทวายทั้งในพื้นที่อำเภอสิชลและชุมพร ทำให้มีแขกค่อนข้างเยอะค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยเลือกจัดงานที่บ้าน เพื่อเป็นการต้อนรับแขกและเลี้ยงตลอดทั้งวัน งานนี้แขกอย่างน้อยขั้นต่ำอยู่ที่ สามพัน คนและเป็นงานใหญ่ ไม่ใหญ่ได้ไงคะ แต่งงานทั้งทีมีรับศิลปินวงกลม
อาจจะเป็นวันที
ม บอเบิลสามร้อย ออฟดอกฟ้า
อาจจะเป็นวันที่
เริ่มต้นวงแรก
ไม่สดใส
วงกลมค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราไม่มีใครแต่ได้เจอใครๆที่หน้าจอผมเชื่อว่าเจ้าบ่าวนะครับ
มีการ บันทึกภาพถ่ายทอดสด
ต้องใช้เวลา
ขึ้นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลย
ทำใจในการจีบเจ้าสาวนะครับ
งานนี้ต้องขอชื่นชมเจ้าสาวคุณบีค่ะ
ทราบตัวพี่น้องเออ
เป็นคนที่อดทนมากๆ ยิ้มต้อนรับแขกเรือทั้งๆที่แขกค่อนข้างเยอะ
เป่าเอาเราในสูงวังคำนะครับ
ที่สำคัญเธอเปลี่ยนชุดเฉพาะงานเย็นเฉพาะงานเย็น
ก่อนที่จะเจอกับพี่อ๊อฟดอกฟ้าแล้วก็วงกลมนะครับ
เธอเปลี่ยนสองชุดด้วยกันค่ะคือชุดเนี่ยอลังเลยทีเดียว
หลายๆคนนะครับ ชอบคนสวยชอบคนหล่อ
ต้อง control เรื่องของตัวเวลาทุกสิ่งอย่าง เธอสามารถเนรมิตตัวเองได้อย่างสวยงามและสมบูรณ์ในวันสำคัญของเธอค่ะ
วันนี้เจอกันในลุคผมสั้นนะครับ เฮ้ย ตาทำนมบีเบาดีแอบชื่นชมดูเอวกลมเพราะเขาดีถึงสั้นยกรรมแต่ไม่ใช่น้องโยไม่ดีแต่เพื่อความดูดีตายดีให้พี่บ่าวดู งามที่ใบหน้างามที่จิตใจด้วยไหมพี่เห็นแบบเดียวเกินที่ตายคนอะไรสวยพันนี้
สำหรับงานนี้แบ่งออกเป็นสองเวทีก็คือภาคของความบันเทิง แล้วก็เป็นเวทีในการเปิดตัวคู่บ่าวสาวเนรมิตนะคะ ให้เครดิตร้านอัญมณีทอง และแน่นอนพิธีการเสร็จไปเรียบร้อย เอ็ม ซี แหวนไม่ได้บันทึกภาพตนเอง เพราะว่าพี่ต้นกล้านะคะ ช่างภาพส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ตามมาด้วย โอ้ แต่ต้องร้องว้าวค่ะ แขกมาปั๊บคือ โอ้โห ตะลึงเลย คือ backdrop ใหญ่มาก อลังการจริงๆค่ะ
ดูคนที่หนูพานชุบว่ามีแฟนแล้วไหมน้องที่ได้ไหมน้องอยากเป็นแฟนดอกพี่ต้องทำยังไงพี่โคแต่พี่เบาพี่ชอบของคนเดียวก็พอยอมให้ทำใจพี่เป็นละคนโตดังมีสีข้างทะเลมีตาโตมีตา ว่ามี
งานนี้ด้วยแขกที่ค่อนข้างเยอะ เหมือนเป็นแหล่งชุมนุมของพ่อค้าแม่ขายค่ะ เหมือนงานวัดย่อมๆเลยก็ว่าได้ แหม กระจายรายได้ให้คนในชุมชนอีกต่างหาก อย่าลืมนะคะ จะจัดงานที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมให้ เอ็ม ซี แหวนดูแลได้ทุกเมื่อค่ะ